สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ๊ะอายค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้มาเปิดก็มาบวงสรวง
วันนี้ก็ได้มาบวงสรวงเรื่อง The Ocean Eye ค่ะ เรียกได้ว่าแบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าได้เจอทีมนักแสดงใหม่ๆ แล้วก็พี่ๆโปรดิวเซอร์หลายๆคนเลย ก็ดีใจที่ยังได้อยู่ในโปรเจกต์นี้ค่ะ เพราะว่าตอนแรกเราก็รู้สึกแบบอุ๊ยมันเราจะได้อยู่อีกรอบไหมนะ แต่สุดท้ายเขาก็ยังเลือกแล้วก็ไว้ใจให้หนูได้รับบทนี้อยู่ค่ะ ก็ดีใจอยากขอบคุณมากๆค่ะ
อืม พอ spoil ได้ไหม character ของเราเป็นประมาณไหน
อุ๊ย
อันนิดนึงนิดนึงลูก
ได้ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยเรียกบอกเลยว่าบทหนูเนี่ยเป็นน้องสาวของพี่นาที แต่ว่าบทกับตอนแรกกับตอนที่สองในปัจจุบันเนี้ยคือแตกต่างกันมาก แต่ว่าจะเป็นยังไงก็คงต้องรอดูก่อนค่ะ <laughs> รอดูในเรื่องนะคะ
อ่า เอออ่ะงั้นถามถึงในวงหน่อย4EVE เป็นยังไงบ้างตอนนี้
<laughs> ตอนนี้เราก็มีงานหลายงานเลยค่ะ แบบว่าทำงานกันทุกวันเจอหน้ากันอยู่ทุกวันเลย
อืมเราจะได้เห็นผลงานอะไรใหม่ๆจาก4EVE อีกบ้าง
ผลงานใหม่ๆเหรอคะ ก็ตอนนี้กำลังอยู่ใน process การทำงานค่ะ ต้องอุบไว้ก่อนนิดนึง ยังไม่บอกว่าจะทำอะไร
เออช่วงไหนเอ่ยที่ว่ามันจะมาถึงเพลงใหม่
ถ้าเพลงใหม่เหรอคะเพลงใหม่ก็
อืม
กลางปีนี้แหละค่ะ
อ่ะพูดถึงผลงานล่าสุดหน่อยกับการไปพากย์การ์ตูนของดิสนีย์เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ค่ะ อ่าใช่ค่ะก็ 11 มีนาคมนี้ค่ะเป็นการ์ตูน Disney and Pixar ชื่อเรื่องว่า Turning Red เขินแดงแดงเป็นแพนด้าค่ะก็ได้พากย์เป็นตัวหลักเลยก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่าเราเนี่ยก็แบบติดตาม
เออ เหมือนเป็นเสียง เจ้าหญิงดิสนีย์อะไรอย่างงี้คนใหม่ว่า
ติดตามดิสนีย์ใช่ เอ้ยแต่ว่ายังไม่ใช่ยังไม่ได้เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ค่ะ
อ่า อนาคตอนาคตอันใกล้
สาธุค่ะ
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นขนาดไหน
ตื่นเต้นมากค่ะ คือเราก็ดูแบบดิสนีย์กับพิกซ่ามาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว พอแบบรู้ว่าแบบเขาให้เราไป cast อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกดีใจมาก
อืมเรียกได้ว่าเราได้ทำหลายอย่างมากเลยมีอะไรที่เรายังอยากทำอีกไหม
<laughs> ตอนนี้อยากเล่นดนตรีเป็นค่ะ แล้วก็อยากลองแต่งเพลงด้วยค่ะ
อ่าถ้าอยากเล่นดนตรีอยากเราอยากเล่นอะไรตอนนี้
ตอนนี้ก็ดูไว้กีตาร์ค่ะ กีตาร์โปร่งอะไรอย่างงี้
อืม อืมอืมอ่าแล้วถ้าเล่นอ่ะสมมติถ้าเราเล่นได้ละเราอยาก cover เพลงอะไรหรือว่า
โอ
cover เพลงตัว้เอง
โอ้โห
<laughs>
cover เพลงตัวเองแล้วกันค่ะ
อ่าอ่าแล้วถามอีกอย่างหนึ่งว่าผลงานการแสดงตอนเนี้ยเราจะได้ชมผลงานอะไรอีก
<laughs> ค่ะ อ๋อก็ปีนี้ค่ะมีละครเรื่องครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบค่ะก็พี่ตุ๊กกี้ก็ยืนอยู่ข้างๆเราเจอกันอยู่ทุกวันอีกแล้วค่ะ
เอออ่ะถามถึงเพื่อนๆในวงหน่อย
ค่ะ
เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง
พี่ๆก็สบายดีค่ะตอนนี้ก็ต่างคนต่างทำงานค่ะ
อืม อืมอ่ะเราแล้วช่วงนี้เรามีอะไรอยากจะแบบว่า spoil เพื่อนๆในวงบ้างไหม
spoil เพื่อนในวงเหรอคะ
เออ
อื
ว่าแต่ละคนมีงานอะไรบ้างเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เจอ4EVE
ม
เลยออกงาน
อ่
ฝากแฟนๆให้พี่ๆหน่อยว่าเออพี่ๆมีผลงานอะไรบ้างฝากให้แฟนๆหน่อย
อืม ได้ ค่ะ ได้ค่ะ ก็มีพี่ไมค์ค่ะ เป็นนางนาคไปแล้วค่ะตอนนี้ ส่วนหนูก็เป็นไอแดงนะคะ
เออ
เป็นลูกเหล็กเล็กแดงของพี่ไมค์อยู่ ก็รอติดตามกันได้ค่ะ ผลงานพี่ไมค์ตั้งใจมาก
เออ
เวิร์กช็อปกันแบบโอ้แรงมาก
อ่า
รอติดตามค่ะ
แล้วซีรีส์ที่เล่นกับพี่ตาออมล่ะของเรา
อ่ะซีรีส์ของเราก็นั่นแหละค่ะ ครูเพนสีกับเลดี้ปอบก็อยู่กับพี่ตาออม
อ่า
อยู่ด้วยกันทุกวันอีกแล้วงง
<laughs> โอเคงั้นพี่ให้อาอายฝากผลงานของวงแล้วก็ฝากผลงานของตัวเองด้วยค่ะ
ได้ค่ะ ก็ทุกคนคะฝากติดตาม 4EVE ด้วยนะคะ ทุกคนก็เราจะมีผลงานใหม่ๆ มากมายออกมาให้ทุกคนได้รอติดตามกันแน่นอน แล้วก็แบบว่าอย่างที่พี่ๆในวงเคย spoil ไว้ว่ามี X กับใคร
เออ
เอ๊ะ เออเราติดตามนะคะ
อ่ะงั้นให้ฝากความคิดถึงถึง For Aye ด้วยอ่ะ
โอเคเลยค่ะ <laughs> อุ๊ยตายแล้วพอต้องบอกคิดถึงก็รู้สึกเขินขึ้นมาทันที ค่ะ For Aye ทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ 4EVE กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อได้มาเจอทุกคนอยู่นะคะ ฝากตั้งตารอด้วยนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ